อีกหนึ่งข่าวที่ดังมากๆเลย คุณแอม ไซยาไนด์นะครับโอ้โหตอนนี้ล่าสุดเนี่ยบอกว่า คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยแตะ20แล้วนะคุณหมอ
20 แล้ว โอ้โห
นะครับหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ไซยาไนด์นี่มันคืออะไรเพราะว่ามีหลายคนบอกว่ามันอยู่ในพวกพืชผักผลไม้ด้วยนะคุณหมอพวกหน่อไม้อย่างเงี้ยแล้วถ้าเรากินเข้าไปแล้วมันจะไม่เกิดอาการเสียชีวิตเหมือนกับที่เรากินไซยาไนด์แบบที่เป็นสารสังเคราะห์แบบนี้ขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็เป็นไปได้แต่ว่ามันมีจำนวนน้อยนะแล้วต้องถ้าส่วนใหญ่เราจะกินถูกต้อง
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องมันสำปะหลังที่มีสารไซยาไนด์อยู่นะจะคุยถึงเรื่องคนที่ ถ้าสงสัยว่า ถูกเบื่อด้วยไซยาไนด์นะ
โอ้ยน่ากลัว
มันนิดเดียวมันก็ มีอาการได้นะ
ครับ
มันจะมีอาการก็คือไป ที่หัวใจ
อืม
ไปที่เส้นเลือดแล้วไปที่สมองเพราะว่ามันจะไปบล็อกไม่ให้ออกซิเจนเข้าเซลล์
ครับ อืม
ตัวไซยาไนด์เนี่ยนะ
ฮะ
เพราะมันไม่เข้าเซลล์มันก็ตายสิครับ
เซลล์ก็ตายไปด้วยเลย
ตายสิทีนี้ถ้าท่านสงสัยแล้วมีอาการแน่นหน้าอกแล้วอะไรไปโรงพยาบาลนึกนิดนึงว่าเฮ้ยเราไปกินอะไรที่ผิดปกติหรือว่ามีใครใส่ยาพิษให้เรากินหรือเปล่า
อืม อืม
เราต้องรีบบอกหมอนะเพราะว่าอาการ ออกมาเหมือนกับคนเป็นโรคหัวใจวาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโรคหัวใจวายคือหัวใจหยุดเต้นเต้นอ่อนความดันเปลี่ยนไปแล้วก็บางทีแขนขาอ่อนแรง
ครับ
อันนี้ก็ ไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ ไม่ค่อยจะมีคือคนที่ตายจากไซยาไนด์เนี่ยผิวมันจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆทีนี้คนไทยมันผิวดำอ่ะ
อ๋อละ เออ
ผิวดำแล้วมันก็เลยแบบมันไม่มีเลือดแล้วมันมองไม่เห็นอ่ะ
มองไม่เห็นนะเออ เออ
หรืออันหนึ่งก็คือริมฝีปากมันจะแดงเขียวค้ำเลย
อืม
ลิ้นเขียวค้ำเลยนะแต่คนที่ตายบางทีก็ค้ำอ่ะ
อืม ครับ
มันก็แยกยาก แล้วว่าคุณหมอก็บางคนก็บอกบางคนเวลาเสียชีวิตจากไซยาไนด์เนี่ย มันจะมีกลิ่นเหมือนกับถั่วคั่ว
เหมือนอัลมอนด์ก็บางคนก็บอกเหมือนอัลมอนด์อ่อนๆ
มามันถั่วคั่วอ่อนๆ
เออ
โอ้แต่มันตายแล้วนี่
เออ
มันจะไปแก้อะไรได้ล่ะก็เอาว่าอย่างนี้ถ้าสงสัยนี่นะว่าตัวเองเนี่ยอาจจะถูกยาพิษนะเพราะว่าแน่นหน้าอกให้สะกิดใจนึกนิดนึงก็มีคนรอดเนี่ยรอดเพราะ
เออ
คุณหมอที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดที่แม่สอดอะ
ฮะ
ที่เขา
ที่รอดรายหนึ่งนะ
สังหรณ์ใจแล้วก็เลยวิ่งโทรศัพท์มาถามอาจารย์ที่รามา
เออ
ว่าจะเป็นไปได้ไหม อาจารย์บอกเป็นไปได้นะรีบให้ยาเลย
เออ เออ
พอให้ยาแล้วหายตาหายเลยครับ
หมายถึงว่าถ้าคุณหมอทราบว่าไอ อาการที่เราเกิดขึ้นเนี่ยทั้งแน่นหน้าอกอะไรต่างๆแล้วไปโรงพยาบาลน่าจะเกิดจากไซยาไนด์เนี่ยถ้าเขารู้ว่าเป็นไซยาไนด์ก็คือมียาใช่ไหมอ๋อมียาต้าน
เขาให้ยาเลยยาต้านมียาต้านอ่ะ ไนไตรชนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะบอกผิดไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ต้องสนใจว่าเป็นไง
เออ
ถ้าหมอรู้สงสัย ให้ยาต้านเข้าไป
อืม
หายนะ
อ๋อเหรอครับ
หายเลยแล้วก็หมอเขาก็จะพยายามไม่กู้ชีวิตไว้ก่อนแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจเพื่อให้ฟื้นเพราะว่ามันทำให้กล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อบางลมมันหยุดทำงานอ่ะ
อืม
มันเป็นอัมพาตอ่ะ
ครับเขาบอกว่า10 นาทีแค่นั้นเองเหรอครับสมมติถ้าได้รับ
ก็ช่วยชีวิตได้เลยนะฮะทีนี้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ ดูรายการอยู่ตรงนี้นะท่านต้องรู้ว่าใน
ครับ
มันสำปะหลังดิบ มีสารไซยาไนด์อยู่
เออ
แล้วกินเข้าไปมันจะสะสม หรือถ้ากินไปเยอะๆก็จะมีอาการเหมือนได้สารใจพิษของไซยาไนด์เข้าไป
อืม
เพราะฉะนั้น มันสำปะหลังมีสองชนิดนะ
ฮะ
เคยกินไหม
สำปะหลังสองชนิดคือยังไงบ้างครับเดี๋ยวต้องถามก่อน
มันขมกับหวาน
อ๋อเคยกินแต่มันหวานเออขมมีด้วยเหรอ
แล้วก็กินหวานนะกินหวาน ขมมีฮะ
เออ
มันสำปะหลังประเทศไทยเราเนี่ยปลูกส่วนใหญ่เป็นพันธุ์พืชชนิดมันสำปะหลังขมเพราะว่าเราจะส่งออกเป็นมันอัดเม็ดหรือว่าดิบๆเลย
อ๋อ ครับ
ส่งออกนอกเขาจะเอาเข้าไปทำอาหารสัตว์
อาหารสัตว์อืม
ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ปลูกมันสำปะหลังมากที่สุดเป็นที่สองในโลกนี้นะ
ฮะ
ประเทศที่มากที่สุดคือบราซิล
อืม
ก็ ทำแล้วส่งออกทีนี้ มันมีอีกพันหนึ่งหวานก็เราก็จะปลูกมากินกัน
ครับ
หรือบางทีอยู่ในสวนขุดพวกขุดมันเนี่ยโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เข้ามาช่วยขุดเนี่ยบางทีไม่รู้เรื่องอ่ะหิวขึ้นมาก็เล่นเอาแบบไป ปิ้งๆแบบ เชื่อแบบไม่ได้จริงจังอ่ะแล้วกินเข้าไปนะ มีอาการนะถึงชีวิตได้นะมันอยู่ที่เปลือกมันครับตัวไซยาไนด์เนี่ย
อืม
มันอยู่ที่เปลือกมัน เปลือกนอกของรากมันนะฮะฉะนั้นเวลาเราจะเอามันสำปะหลังมากินเนี่ยเราขอให้เอาช้อนขูดเปลือกมันทิ้งไปซะ
ครับ
ถ้ามีดปอกก็ได้แต่ว่ามันจะกินเนื้อมันเนี่ย
อืม
เปลือกเอาออกให้หมด แล้วต้มน้ำนะฮะ ถ้าเราต้มน้ำนาน30 นาทีเนี่ย ไซยาไนด์ศูนย์สภาพเป็นศูนย์เลย
อ๋อ
หรือทำให้สุกโดยการปิ้งให้สุกเลยนะ งั้นเวลาเราไปซื้อมันสำปะหลังปิ้งเนี่ย
อ่า
ขอปิ้งสุกๆหน่อยนะ
ครับ
ถ้าไม่สุกอย่าไปซื้อกินนะ
แสดงว่าไอ้ไซยาไนด์เนี่ยมันโดนความร้อนแล้วมันจะสลายไปเลยเหรออ๋อ
สลายครับ สลายไปเลยครับไม่เป็นพิษแล้วนะ
ครับ
แล้วก็อย่าไปซื้ออย่าไปกินของดิบๆ มันจะทั้งสองอย่างนี้ถ้ากินเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้ถ้ามีอาการโดยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย เขากินเข้าไปแล้วก็จะมีอาการทางหัวใจใจเต้นใจสั่น
ครับ
หายใจไม่ค่อยโล่งไม่ค่อยออกอาเจียนหายใจขัดๆแล้วบางคนถ้าเป็นมากก็ชักกระตุก
อืม อืม
ถ้าเราเห็นคนงานเรานะชักกระตุก แล้วอยู่ในสวน ในไร่ครับมันนะไม่รู้กินไปป่ะไปสัมภาษณ์ดีๆถ้ากินรีบส่งโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็ใช้ยาต้านมันมีทุกโรงพยาบาลมียาต้านพวกนี้อยู่
ครับ
ยาต้านไซยาไนด์อยู่นะครับ ถ้าไม่ทันก็จะท้องร่วงอาเจียนปวดหัวแล้วก็ใจสั่นแล้วก็ถึงกับชีวิต
อืม
อันนี้ก็ขอให้พี่น้องเนี่ย ช่วยระวังลูกหลานเราด้วยอย่าไปซุกซนไปเอามันสำปะหลังมากินเล่นกันอ่ะ
อืม
เด็กๆมันก็ลองไปหมดอ่ะมันก็กินแล้วมันเหม็นเขียวนะ
อืม
มันสำปะหลังดิบๆเหม็นเขียว
ครับ
แล้วก็มันก็มันอ่ะมันกินมันอ่ะ
ครับ คุณหมอแล้วในหน่อไม้ล่ะ
อ๋อในหน่อไม้ก็บางพันธุ์นะฮะ
มีด้วยไหม
บางพันธุ์ก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าผ่านกระบวนการ การต้ม
ความร้อนผ่านความร้อนครับ
การทำสุกหายหมด
หายหมด
ไปหมด ถ้ามันไม่ไปนี่ผมตายไปแล้วผมชอบกินหน่อไม้
ตอนละ <laughs>
<laughs> ถ้าไปดองมันก็ไปหมดนะ
อืม
ก็มีหน่อไม้บางพันธุ์ที่ดิบแล้วมันมีสารไซยาไนด์อยู่
อืม
มันก็ต้องเอาไปทำให้สุกนะ
ครับ
อย่ากินหน่อไม้ดิบนะ ถ้าต้มให้สุกตามต้มจืดก็ต้องต้มให้สุกให้เดือด
ครับ
มันมีสารพิษไซยาไนด์ปนอยู่ครับ
แต่ถ้าสมมุติเป็นสารพิษไซยาไนด์ที่แบบว่าเอาไปผสมในอาหารอย่างเงี้ยให้กินอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่รู้เลยใช่ไหมดมกลิ่นไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับรสชาติมันไม่บอก
โอ้โห
อันนี้อันตรายมากเลยนะก็อย่าทำเลยบาปกรรม
เออ อืมอืมอืม
สักวันหนึ่งมันก็จะมีคนรู้
ครับ
ทีนี้สำหรับคนที่ ในต่างประเทศนี่มีคนกินแป้งมันสำปะหลังเนี่ย500 ล้านคนนะ
เออ แป้ง
500 ล้านคน
ครับ
แล้วบางประเทศเนี่ยเอาไปกินแบบไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็มีสารปนเปื้อนของไซยาไนด์มา
อ่า
แต่ค่อยๆปนเขาก็กินไปเนี่ย
สะสมอ่ะ
พวกนี้ สะสม
เออ
แล้วก็ขาลีบ
โอ้
เป็นอัมพาต
ครับ
โอ้น่าสงสารมากคนเหล่านี้นะเพราะว่า พิษของมันสำปะหลังนี่จะเกิดอาการชาตาพร่ามัวหูหนวกตาไม่เห็น
ครับ
แล้วก็เป็นอัมพาตแต่บ้านเราคงไม่มีใครที่ไปกินอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้มันสำปะหลังเนี่ยมันก็จะเอาไปต่างประเทศแล้วไปผ่านกระบวนการทำเป็นแป้งมันสำปะหลังแต่ถ้าเป็นแป้งมันสำปะหลังแล้วก็ที่บ้านเรามาแป้งสิงคโปร์นะมันก็จะ
ครับ
มีการปนเปื้อนน้อยมาก
อืม
แต่ยังไงก็ตามก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ อะไรที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังทำให้สุกซะรวมทั้งแป้งมันสำปะหลังด้วย อย่าไปกินดิบๆนะ
ครับ
บางทีกินดิบๆเราไปทำพวกคล้ายๆสาคูข้างในแป้งยังเป็นกึบๆอยู่ด้วยเนี่ย
ที่เป็นเม็ดๆนะเป็นแป้งๆ
เอามันก็อย่าไป เอาสุกซะ นะยกเว้นแป้งสาคูไม่เป็นไรครับครับ
ครับนะนี่เป็นเกร็ดความรู้ที่นำเอามาบอกคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ